คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบอีกแล้วกับ โก เจ็ด เอ็กซ์ นะครับเว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์ระดับพรีเมียมนะครับยืนหนึ่งเรื่องความมั่นคงทางการเงินนะระบบฝากถอนก็เป็นระบบ auto นะครับรวดเร็วทันใจใครสนใจสมัครก็ตามที่ผมปักหมุดทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ดูใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะ add ไลน์มาก็ได้ที่ แอท โก เจ็ด เอ็กซ์ นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะไปครับคลิปนี้ไปลุยสล็อตกันต่อที่ค่ายโจ๊กเกอร์แล้วกันไปปึ๊บฟ้าบ คลิปนี้เอาเป็นเกมอะไรดี เอาเป็น Mythical Sand แล้วกันนะครับมา ซื้อฟรีสปินกันดีกว่า โอเคทุนเหลืออยู่หมื่นสองนะครับก็ลุยเลยไม่ต้องเสียเวลา ไม้แรกจัดไปที่ หนึ่งพัน ผมขอเบ็ดเสร็จได้รวม หมื่นห้าพัน อะ หมื่นห้าพัน เลิกเลย ไปครับ คลิปนี้เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้เกมนี้เออไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะขอให้สัญลักษณ์มันเรียงจากซ้ายไปขวานะครับแล้วมีกรอบทรายล้อมรอบ มันจะขยายบึ้มบั้มแล้วก็จะแตกบ่มบ่มนะครับรอดูแล้วกัน แตกบ่มบ่มอะไรของกูเนี่ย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 อย่างเงี้ย มันจะขยายออกเออ ปราสาทนะครับปราสาทร้อยสามสิบ ตัวเคไม่มีไม่มีทรายก็ไม่ได้นะ ปราสาทอือสิบสิบ ว่าวไว้ สองรอบสุดท้ายครับ กริบ เก้าโอ้โหแต่เก้าไม่มีทรายว่ะ จบ ได้มาร้อยแปดสิบซื้อไปพันหนึ่งน้ำตาจะไหลตอนนี้แจ็คพอตแกรนโคตรโหดนะครับสองแสนเจ็ดถ้าลงของใครนี้ กระหน่ำบอกเลย ขยับขึ้นไปนะครับ สองพันสามมา หวังว่า จะได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับหมื่นห้าใช่ป่าวะเออใช่ เฮ้ย นี่มันจะเข้านะครับหัวกะโหลก เฮ้ยปราสาทปราสาทโอ้โห เสียดายแถวหนึ่งแถวสองมันน้อยแต่ก็เมกาวินอยู่นะ แถวหนึ่งสองสามไม่มีทรายนะครับถ้ามีทรายล้อมรอบนี้รู้เรื่องพันสี่สามสิบมา เอาหน่อยเว้ย เอ เจ เค โอ้โห เจ สิบอือหือ คิว มาว่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่มีทราย ดีๆ โอ้โห อย่าบอกว่าขาดทุนอีกอะ รอบสุดท้ายครับ ปราสาทปราสาทปราสาทโอ้โหห้าตัวไม่มีทรายสักตัวกูเชื่อมึงเลย ถ้ามีทรายเมื่อกี้สักตัวหนึ่งนะได้เลิกเลยนะครับ สรุปเบ็ดเสร็จได้มา สองพันหกร้อยสิบ บาท ตามทุนอยู่อีกเหมือนเดิม สามพันห้าร้อย ไป มา ไม่ต้องคิดเยอะครับของแบบนี้อยู่ที่ดวงอย่างเดียว ถ้าวันจะได้มันก็ได้เองเลยนะ เอาแล้ว เอาแล้ว คิว ขยายไปเบาๆ เบาจริงๆ สามร้อยเก้า Y โอเค ได้ตัว K กับเก้านะครับ อืม พันหนึ่งร้อยสิบบาท สี่รอบสุดท้าย โอ้ อืม หยาบเริ่มหยาบได้ป่ะตัว J โบะเข้าไปบิ๊กวินนะครับพันสามห้าสิบ Y มาเลขเก้าอื้อหือ ไม่มีทรายหน่อยนึงนะ ก็ขาดทุนอีกนะครับไม้นี้ มาไม้สุดท้ายแล้วกัน วัดใจกันไป ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับลุย ดีๆนะเพื่อนเลิกละไม้สุดท้ายละ ได้เสียยังไงก็พอนะครับไม้นี้ ถือว่าสุดทาง เอ้ยโอ้ โอ้ ได้แต่โออย่างเดียวตอนนี้ A A O เก้าอือหือเก้ามา หน่อยนึง แถมหน่อยแถมหน่อยแถมหน่อยอือ โอ้โหมีวายมายังไม่ได้นะครับสงสัยรอดยากว่ะ โคตรเจ็บ อือหือโคตรเกลือ เฮ้ย เอาไงอ่ะ เอาอีกสักไม้แล้วกันแต่ลดลงหน่อย อ่ะสองพันสามร้อยสี่สิบนะครับไป ห้าวจัดเป็นไงมึงห้าวจัด สุดท้ายจริงๆละไม่ต่อละ ถ้าเสียอีกก็แสดงว่าวันนี้ดวงเราไม่มีจริงๆนะครับ เจ โอ้โหแถวสี่ไม่มีเจอ่ะข้างหลังอุตส่าห์มีทรายนะครับ เจ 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 เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ ทรายมาอย่างเยอะเมื่อกี้ โอ้โห สามรอบสุดท้ายครับ ไม่ใช่วันของผมจริงๆวันนี้ สมควรแก่การเลิกนะครับ ไปต่อหมดตูดแค่นั้นเอง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ขาดทุนทุกรอบ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหลืออยู่ สี่พันสามร้อย อ่ะ ก็ไว้มาแก้ตัวกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย เพราะว่า ช่องนี้เป็นช่องใหม่เนาะ แล้วก็แต่เว็บเปิดมานานแล้วล่ะ เพิ่งมาลง YouTube นะครับ ยังไงก็เผื่อมีกิจกรรมจะได้ไม่พลาดกันนะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย